ทุกความสดชื่นที่ได้จากการดื่มน้ำอัดลม ทุกคนรู้ไหมคะว่ากำลังทำให้อายุขัยสั้นลง 12 นาทีค่ะ ซึ่งมหาวิทยาลัยมิชิแกนนะคะเขาก็ได้ทำการวิจัยค่ะ แล้วก็ไปค้นพบข้อมูลที่น่าตกใจ ว่าการดื่มน้ำอัดลม 1 ครั้งจะทำให้ชีวิตของพวกเราเนี่ยสั้นลงไปจนถึง 12 นาทีเลยค่ะ โดยพวกเขาได้วิเคราะห์อาหารทั่วไปของชาวอเมริกันที่เขากินกันนะคะ 5,800 อย่าง แล้วก็คำนวณผลกระทบต่ออายุขัยจากองค์ประกอบทางโภชนาการของอาหารเหล่านี้ แล้วก็พบว่าเครื่องดื่มยอดนิยมของทุกๆคนค่ะ ก็คือน้ำอัดลม ต่อ 1 หน่วยบริโภคเนี่ยถ้าเรากินเข้าไป อายุขัยของเราจะสั้นลง 12 นาที ขณะที่พวกอาหารแปรรูปสูงอย่างเนื้อวัวหมักเกลือ สามารถลดอายุขัยได้ถึง 71 นาทีเลยค่ะ ข้อมูลของศูนย์ควบคุมโรคติดต่อของสหรัฐนะคะ เขาบอกว่าในกลุ่มคนที่ชอบดื่มน้ำอัดลม แล้วก็เครื่องดื่มหวานๆมากที่สุดเนี่ยก็คือเป็นนักเรียนชั้นมัธยมปลายค่ะ คิดเป็นอัตราส่วนมากกว่า 45% เลยทีเดียว ซึ่งถ้าหากพวกเขาเหล่านี้นะคะ ไม่มีการควบคุมการดื่มเครื่องดื่มน้ำอัดลมในอนาคต พออายุมากขึ้นก็อาจจะป่วยเป็นโรคเรื้อรังต่างๆ อย่างเช่นโรคอ้วนแล้วก็โรคเบาหวานได้ค่ะ ซึ่งงานวิจัยชิ้นนี้ไม่ได้มีแต่ข่าวร้ายนะคะทุกคน ข่าวดีก็คือเรายังสามารถดึงอายุขัยกลับคืนมาได้ค่ะ โดยการเลือกทานอาหารที่มีประโยชน์ โดยเฉพาะเนื้อปลา งานวิจัยชิ้นนี้เขาบอกว่าถ้าเราทานเนื้อปลา1ครั้งเนี่ยสามารถเพิ่มอายุขัยได้ 32 นาทีเลยค่ะ เพราะว่าในเนื้อปลานะคะ มีไขมันดี มีโอเมก้า 3 นะคะ ที่เข้าไปลดไขมันเลวในเลือด ช่วยลดคอเลสเตอรอล แล้วก็ช่วยลดความเสี่ยงต่อการเกิดโรคหัวใจและหลอดเลือดได้ค่ะ